สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่องบ้าวลุงตีบ้านๆนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับไอ้เครื่องนี้เลยนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องบดนั่นเองนะครับ จากที่ห่างหายไปนาน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองบดแกลบ แล้วก็บดข้าวปลายแล้วก็บดข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเราลองนำไปให้สัตว์เลี้ยงดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เห็นอะไรกันหรือเปล่าครับ นี่ก็เป็นแกลบนะครับ นี่แกลบจากหลังโรงสีนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแกลบใหม่ๆเลยนะครับ แล้วมันก็มีข้าวปลายผสมออกมาด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองนำไอ้พวกนี้เลยครับ ไปบด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะผสมกับข้าวโพด นำไปใช้เลี้ยงกับ สัตว์เลี้ยง อย่างเช่นเลี้ยงหนูเลี้ยงปลา อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าแกลบตรงนี้นี่ผมกลัวว่ามันจะไม่สะอาดนะครับ เพราะว่าถ้าเรานำไปเลี้ยงสัตว์ใหญ่กลัวมันจะเกิดโรคได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรา ลองไปดูกันนะครับ ไปดูตรงหน้ากิโลเลยนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับ นี่ก็เป็นแกลบที่เรานำมาได้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ แกลบอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูน้ำหนักกันนะครับ ว่าได้น้ำหนักเท่าไหร่ นี่นะครับ ประมาณสามโลนะครับ ประมาณสามโล เดี๋ยวเราจะมา ผสมไอ้ตรงนี้กันนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดหนึ่งกิโลนะครับ ประมาณนี้เลยหนึ่งกิโล แล้วก็ ผมจะผสมไอ้ตรงนี้ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าว ที่มีกากเยอะอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะนำมาผสมใส่ในอันนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองบดกันเลย นี่นะครับ เครื่องบดของเรา แล้วก็ อันนี้เป็นตะแกรงนะครับ แกบจะละเอียดหรือไม่ละเอียดก็อยู่กับตะแกรงนี้นะครับ ถ้าตะแกรงนี้เบอร์ใหญ่ รูใหญ่หน่อยก็ แกบที่ออกมาได้ก็จะไม่ละเอียดนะครับ แต่ถ้ารูเล็กหน่อยก็จะละเอียดมากนะครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนตะแกรงตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรานำมาใส่ตรงนี้กันนะครับ นี่ ใส่ไปเลยครับ เออผมลืมบอกอีกอันนึงนะครับ เวลาใส่ต้องเอาไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงข้อต่อของมันตรงนี้นะครับ นี่ข้อต่อตรงนี้นะครับ เอาขึ้นข้างบนนะครับ ตุบใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ลองหมุนดูนะครับว่ามันไม่ชนอะไร ถ้ามันไม่ชนแล้วเราก็สามารถปิด ไอ้ฝานี้ได้เลยนะครับ ปิดให้แน่นๆเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาคุอันนี้นะครับ ใส่ เอาไว้แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเอาแกลบนะครับ ใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินเครื่องกันนะครับ ไอ้สวิตช์เดินเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เราเดินเครื่องแล้ว เนี่ยครับ มีผลพุ่งออกมาแล้วกัน อันนี้ก็ได้บดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ นี่นะครับข้างใน ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเศษของมันนะครับ ที่มันยังไม่ลงไป ข้างในตะแกรงนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ไว้ในถังนี้ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็นี่นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ข้างใน มีตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นถังที่มันยังไม่ละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเศษที่ยังไม่ละเอียดนะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ละเอียดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดก็จะละเอียดเลยนะครับ นี่ ข้าวโพดก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็แกลบอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แกลบก็อยู่ข้างล่างนี้ อันนี้นะครับ แกลบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับนี่ ไม่ค่อยละเอียด เพราะว่าตะแกรงรูมันใหญ่เกินนะครับ ถ้าอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนรูตะแกรงให้เล็กลงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาผสมกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ พอใช้ได้หรือเปล่าครับ แบบนี้ ถ้าในส่วนตัวของผม ผมว่าแบบนี้สามารถนำไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้หลายชนิดเลยนะครับ อย่างเช่นวัว หมู แล้วก็สัตว์อื่นๆนะครับ ไก่เลี้ยงปลา เลี้ยงหนู เลี้ยงอะไรที่ใครเลี้ยงแล้วสามารถกินแกลบพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่าแกลบเวลาเรานำมาบดต้องสะอาดนิดนึงนะครับก็คือว่าถ้าแกลบนั้นเก็บไว้ดีสะอาด เราก็สามารถนำมาเลี้ยงสัตว์ใหญ่ๆได้นะครับ เพราะว่าสัตว์ใหญ่มันจะเป็นโรคง่าย เวลาเรานำสิ่งที่มันไม่ค่อยสะอาดมาเลี้ยงสัตว์ใหญ่กลัวว่ามันจะเป็นโรคได้นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เลี้ยงไก่เลี้ยงหนู แล้วก็เลี้ยงปลาได้นะครับ อันนี้เอาไปเป็นอาหารไก่อาหารหนูอาหารปลาได้เลยนะครับ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้และหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถที่จะกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆ ที่เพื่อนๆชอบ หรือคนที่เพื่อนๆคิดว่าให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ